โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปกดนะไปมาพี่ไปกดมาเอ้า โอ้ยโอ้ยพี่ไรละกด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 ดักแล้ว โอ้โห
หายแล้ว
ไม่มีใครเอาเปรี้ยวเอาเอง
อ่าโอเคนิ่งหน่อยนึงอ่า
แพ้พบปลาบ้าเนี่ย
ปลาบ้าตัวเดียวอะ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมพามาตกปลาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่ท้อนะครับเมื่อวานโทรหาเปรี้ยวนะเห็นเปรี้ยวโพสต์ใน Facebook นะว่าได้ปลายี่สกไซส์ใหญ่นะก็เลยโทรคุยกันก็มาตกปลาด้วยกันนะเดี๋ยวหมายนะครับอยู่ข้างในนู้นนะครับวันนี้เรามาทางด้านหลังอ่างนะครับ ทางหน้าอ่างเนี่ยคืออ่าขับเรือไกลนะครับก็เลยมาทางหลังอ่างทางหลังอ่างมาจากทางบ้านลานสางนะครับอากาศนะ ฟ้าฝนลมนะครับลมแรงไม่รู้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาลุ้นดูเนาะกับภารกิจตามล่าปลายี่สกไซส์สิบนะ
เอามาได้เลย
ทุกคนมาถึงหมายแล้วนะวันนี้มีความพิเศษคือมาตกปลากับเปรี้ยวเปรี้ยวฟิชชิ่งกับเค
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โกเจ้าพระยา
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เคยเคยคุยกันนานแล้ว
แต่ไม่เคยเจอกัน
ใช่แล้วก็ชวนกันออกทริปหลายทริปแล้ว
อืม หลายเที่ยวแล้ว
จนจนจนอันเนี้ยอยู่ใกล้กันเนาะ
ครับ
ใช่ ก็เลยว่า ชวนพี่โกมาตกด้วยอะไรด้วย
อืม
พอดีปลามันกินด้วยครับแล้ว อุปสรรคมันจะเยอะหน่อย
ครับ
แล้วสายผมเล็กด้วยอันนี้ก็ ให้พี่โกมาช่วยจัดการ
<laughs>
มาช่วยจัดการนะมาช่วยขาดกันไปเลย
มาร่วมชะตากรรม
<laughs> ได้เดี๋ยวให้ ให้เปรี้ยวเป็นคน มิกเหยื่อโกเจ้าพระยากับเปรี้ยวฟิชชิ่ง
จะมีคำว่ายับอีกหรือเปล่า <laughs> ยับมาหลายงานแล้วผมเนี่ยนะครับนอนอยู่นี่กับเปรี้ยว กับเคอีกหนึ่งคืนพรุ่งนี้บ่ายๆเรากลับเย็นๆเรากลับ
ใช่ เย็นๆใช่ครับ
เนาะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆหมายอีกทีครับเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ
เย็น
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเปรี้ยวจะมามิกเหยื่อกับพี่โกนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะใช้สูตรยี่สกของพี่โกนะคะ ก็คือเดี๋ยว ปังกะทิเอาเลย
ในการปรุงเหยื่อเชื้อยี่สกสุดสองมือ
ตก
ตัวสูตรสอง
พร้อมยี่สก พร้อมยี่สกสุดสองใช่
ใช่ไหมคะ
ต้องตกเป็นเรา
ใช่ใช่ ตำซิ่งตำซิ่งก่อน
ซิ่งของเปรี้ยว
ซิ่งซิ่งของเปรี้ยว
ลำซิ่งของเปรี้ยวไม่ใช่ลำเปล่านะคะทุกคนจะเป็นลำขนมปังแล้วก็สารอาหารอื่นๆ
อืม อืม หอม หอมหอมหัวเผือกเสือกแดกของเปรี้ยวนะ
เสื้อเสื้อแต่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ดมก่อน
ได้ค่ะ
อืมออกนวลๆนะงานปลานิลนี่ยังแจ่มเลยตัวเนี้ย
ใช่
ใส่ไปเลยเหรอใส่หมดเลยเนาะ
เลย
ค่ะใส่หมดเลยค่ะ
ใส่หมดเลย
โอเค
โอเค
สูตรที่เราใส่เข้าไป ก็จะมีเศษความเป็นชิ้นของขนมปังด้วยนะคะ มีแบบเดิมพันไหมคะ
นี
อือหื
่
อ
เอาใหญ่
เอาอะไรดีเนาะ เอาไง
บอกว่าไงคะ
เอาแล้วแต่น้องสิ
อ่าได้ทุกคน
เออ
ถ้าเกิดใครแพ้หน้าดำนะคะ
โอเคหมายถึงว่าตั้งแต่นาทีนี้นะ
เดี๋ยวเป็นกรรมการ
ค่ะ
เราเราจะเราจะจบคลิปเมื่อไหร่วันพรุ่งนี้
สีค่ะ
ตรงนี้
ว่าเปรี้ยวกับพี่ใครจะได้ตัวก่อนหรือยังไง
ใครจะหน้าดำ
ใช่ค่ะ
เอาใครจะหน้าดำนะเอาเอาจนจบเกมนะ
เอา เอาเอาเยอะเอาเยอะ
เอาเอาได้ตัวก่อนนะคะ
ฮะ
เอาเยอะ
เฮ้ยเอาได้ตัวก่อน
เอาได้ตัวก่อนหรือเอาปลารวมเยอะกว่า
เอาได้ตัวก่อน
เอาปลารวมเยอะกว่าดิ
เออสองวันน่ะ
เอารวมเลยเหรอคะ
เอาปลารวมเยอะกว่าเลยเผื่อมันเสมอไงเราจะไม่ต้องดำไง
นับ นับแต่ยี่สกไง
อ่าได้
เออ
อ่า
รวมเลย
สองสองเม็ดเด้อ
รวมรวมดิ ไม่ไม่นับสามสามตัวแรกไม่เอานะไม่นับนะ
ไม่นับไม่นับอ่ะ
โอ้นึกว่าจะต่อยผู้หญิง
ไม่นับไม่มีไม่มีพี่ไม่มีน้อง
ไอ้ ไอ้
เฮ้ยไม่ทายพี่โกไปหรอ นั่น
นั่นอ่อยให้เขาอีกแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อ่าโอเคเอาเอางี้ใครใครได้ปลาก่อนคนนั้นชนะ
แต่มันเร็วไปนะ
แล้วก็เผื่อเราจะได้มีเวลาล้างหน้าใช่ไหม <laughs> โอเคโอเคตามนั้นนะทุกคน
เบรก เออสวยตรงไปไปเลย
อ้าวสวย สวยอีกแล้ว จะสวยหรือจะสวย โอเคหมานค่ะ
ชัวร์นะ
ชัวร์ค่ะ
ของเปรี้ยวคันไหนเนี่ย
ของเจ้าสีแดงกับสีเขียวค่ะ เชอร์รี่กับมะนาว
นี่ของเปรี้ยวเชอรี่
อันนี้เชอร์รี่
อันนี้มะนาวของเปรี้ยว
มะนาว ใช่
นะจำไว้นะของเปรี้ยวนะอันนี้ของผมคันนี้สีดำกับสีดำคันนี้
อันโน้น
นี่คันนี้ ใครโดนก่อนเอาแบบปลากินก่อนแล้วต้องเอาขึ้นให้ได้ด้วย
ต้องเอาขึ้นให้ได้
อ่ะเองก็หมุดหมุดอ่ะ
เอาขึ้นให้ได้ด้วย <laughs> ฮะนะเอา
เฮ้ยมันต้องให้สุด
เอาให้ขึ้นให้ได้ด้วย คนนั้นชนะ
มันมันล้างดิพอมันล้างปุ๊บมัน
สี่โมงเย็นแล้วทุกคนนะครับตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วปลามีโดดขึ้นน้ำบ้างแล้วนะตั้งแต่ เรามาตกตั้งแต่ประมาณสักสิบโมงเช้าจนถึงเวลาเนี้ยมีขึ้นน้ำแต่ยังไม่กินนะเปลี่ยนเหยื่อไปชุดที่สามละเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อครับ
โอ้ยพี่ลายลากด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 
อุ้ยโดดด้วยยังไงดิ พี่ลาจะไปไหนก่อน
ไปแล้ว
อุ้ย
โอ้โหเปรี้ยวเปรี้ยวตากดิพี่ลาเดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมาเก็บสายกลับมา
อุ้ย
นู่นนู่นปลาอยู่ที่ต่อปลาอยู่ที่ต่อ
ดูพี่ลาดิวิ่งไปถึงยอดเขาแล้ว
พี่ลาพี่ลา
พี่ทักเลยวะ
นู่นนู่นนู่นอยู่งดเปรี้ยวเปรี้ยวที่ตักมาเร็ว
วิ่งวิ่ง วิ่งให้หน่อย
เปรี้ยวตักเร็วๆพี่พี่พี่ถ่ายนี้อยู่เร็วๆ มาเร็วโห ดักดักนะเปรี้ยวดักนะ โอ้โห อยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้ โอ้โห
เปรี้ยว
โอ้โห
ดาวเปล่า โอ้ไม่ใช่ โอ้
หน้าดำแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้โห
แบบเอาลงเอาลงน้ำคืนได้ไหม
ขอบคุณมาก โอ้โหทุกคน
โอ้โห
เหนื่อยเลยฮะ
ใหญ่
ไซส์นี้
สิบสาม โอ้สิบสาม
นี่ทุกคน เราสุดยอดมากวิ่งมาถึงนู่นแล้วนะ
โอ้
เออ
วิ่งเข้าไป
เหนื่อยจริง
บอกแล้วว่าห้าโมง
เดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อ
ห้าโมงจริงอะ
ห้าโมงอ่ะ
เลย สุดยอดอ่ะ
โอ้โห
ไม้นี้ไม่นับนะไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่คันที่
โอ
คันนี้
ตกลง
้ย คันนู้นกับคันนู้นเนี่ย
<laughs> รอดตายเหมือนควายขิด
โอ้โหตกมาก เนี่ย
ใหญ่อ่ะ
ดูดิ
โอ้โห
ยอด
เหยื่อเรา
มิกแอนแมท
อะไรกันแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ featuring เหยื่อกันเรียบร้อย
ฟิชเชอริง
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริง ทุกคนดูไซส์ปลา ดูตัวเบ็ด ไซส์นี้ไซส์อุ้มๆนะอ่างแม่ท้อมาถึงแล้ว
ใช่
น่าจะมีสิบบวก
<laughs>
บวกแน่นอน
เนาะดูดูแผลตรงหัวนี่มันโขกกับไม้
มันโขกกับไม้ใช่ไหม
คือหมายเนี่ยคือ นอกจาก เราจะใช้ ใช้แรงอย่างเดียว <laughs> เรา
ต้องตาไวด้วยว่ามันไปว่ามันไปซ้ายไปขวาไปไหน
ใช่ใช่ ไปไปซ้ายไปขวาเนี่ยเราต้องรีบหมุนนะ
ใช่แล้วเราต้องวิ่งไวด้วยนะ
ใช่ใช่
มันเลย
พร้อมยี่สิบจุดสอง
รวมกันมันเลย
แล้วก็อะไรนะ
หัวเผือกค่ะหัวเผือกลำพู
หัวเผือกลำซิ่งนะครับแล้วก็มีขนมปังแต่งด้วยเนาะมีขนมปังกะทิ
ใช่ใช่
กับหัวยี่สิบสองนี่ กลับมาด้วยโอ้โห
ใหญ่เลยอ่ะโอ้ยเอ็ดจุดหก
หก
สิบเอ็ดจุดหก
ก็เกือบสิบสองอ่ะ
เกือบสิบสอง
หรือถ้าเชือกยาวไม่น่ายาว ไข่ทอดไข่ สักฟอง อ้าวเนยไม่มาน้ำมันไม่ร้อน
คืนนี้ก็ น่าจะนอนเอาแรงไว้สำหรับพรุ่งนี้ นะครับ ก็วางแผนว่าเดี๋ยวจะเอาปั้นลำแล้วก็ โยนโยนโยนไว้ตามหมายที่เรา อ่าหมายที่เราจะตกอะนะครับ ไว้สำหรับงานพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวกลางปลากลางคืนก็คงไม่มีอะไรก็จะถ่ายภาพบรรยากาศกลางคืนให้ชมกันนะครับ แล้วก็เข้านอนนะครับ ฟ้าฝนก็เริ่มก่อตัวแล้วนะครับ นี่จะก่อไฟสักอันหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวดู สามทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ ก็ ปลาลำเนี่ยไม่ได้ตีเลยนะครับ คืนนี้ตกปลาบูนะครับ ใช้เนื้อปลาเกี่ยวนะ เป็นเบอร์สิบสี่เลย สิบสาม สิบสี่ ยังไงเดี๋ยวมีเหตุการณ์งานปลาบูเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ตอนกลางคืนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็เจอกันตอนเช้าเลยนะครับ
สวัสดีครับ Morning ตอนเช้า
นี่อ่อยทั้งคืนเลยนะไม่คือไม่ไม่หลับไม่นอนเลยตื่นเช้ามายังเห็นอ่อยอยู่เลยเนี่ย
เช้ามาจัดโปรโมชั่นให้ก่อน
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม ตื่นมาเช้านี้พร้อมกับ สลึมสลือ แล้วก็เนี่ยดู เมฆที่โหดูดิ
ใช่ บรรยากาศมันก้ำกึ่งมากเลย คือเราได้หมายดีนะ แต่จังหวะอากาศไม่ดี
อืม แต่บางคนก็บอกอากาศแบบนี้แม่ท้อใช่ไหม
อากาศแบบนี้แม่ท้อ
ใช่ไหม หรือว่ายังไงต้องมีแดดหน่อยๆมีแดดหน่อยๆเนาะ
ใช่ ไม่แดดหน่อยๆแต่แม่ท้อเอกลักษณ์ของเขาเลยนะลมเนี่ย
อืม
เพราะว่าทุกครั้งที่มานอนแม่ท้อ ห้าปีแล้วมานอนก็กลางคืนก็เสียงพาไปแต่บุ้งบุ้งบุ้ง
อืมแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
กลางคืนนะลมทั้งคืนเลย
เฮ้ยทำไมต้อง ต้องทำอย่างนี้
แล้ว
เอาก่อนละนะ
ออกตัวแล้วเปรี้ยว กินครับ
ดูปลาบูดิ
อ่า ชะโดกัด
อันนี้อันนี้อันนี้ไซส์ไซส์เล็กใช่ไหมฮะไม่เอา
ครับ
โอ้โหนี่ไซส์เล็กไม่เอาปกติเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาครับ
สัมภาษณ์หน่อย
ครับ
ปกติไซส์ขนาดไหนที่ที่เป็นเป้าหมายของเราฮะ
เป้าหมายก็สามบวกสี่บวกประมาณนี้ครับ
สามโลสี่โล
ครับผม
เรียกแถว
โอ้โห
แถวบ้านพี่เรียกปลาบูยักษ์
ปลาบูยักษ์อะครับ
ที่นี่ที่นี่เรียกปลาบูเล็ก
โอ้
อันนี้ลูกปลาครับ
โอ้โหนี่ลูกปลาอีกต่างหาก
ลูกปลา
ลูกปลาบูแม่แม่แม่ทอครับ
โอ้โหลูกปลาบูแม่ท้อ เมื่อคืนเนี่ยเราหาพ่อปลาบูนะเราก็นึกว่าไซส์นี่แหละเนี่ยพ่อมันเนี่ยมันไม่กินนะโอ้นี่เขาบอกว่าลูกปลาบูโหสุดอะ
ครับ
หืม
อันนี้ชะโดจัดการมาแล้ว
โหนี่ดูดินี่ชะโดเนี่ย ชะโดกัดลูกปลาบู
ครับ
ทำไมทำไมทำไมมันกัดได้แค่นี้เองชะโด
นี่ หืม
อ่า
แสดงว่าเนื้อปลาบูเนี่ยมันเหนียวจริงนะ
ดูนี่
ครับ
หืม
ปกติชะโดนะเวลามันง่ำอะไรนะมันง่ำเว้าไปเลยนะ
ใช่อ่ะแว่งไปแล้ว
แต่นี้น่าจะง่ำแล้ว
โอ้โห
นั่น
เอาแค่นี้จริงอะ
ตรงไหนวะ
ข้างนอกข้างนอก
เอาเอาจริงจริงนะ แทงหัว มา
ไม่มีใครเอาเปรี้ยวเอาเอง
เปรี้ยวถอยไปเรื่อยๆ
ตั้งคันอีกตั้งคันอีกหน่อยนึง
อุ้ย อีกถอยไปอีกถอยไปอีก
อยู่ไหมเนี่ย
ถอยอีก
เอ้ยเอ้ยจอพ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 อ
เฮ้ยอยู่ยังอยู่อยู่ ยังอยู่ยังอยู่
เรามันติด
ฮะ
ติด
ลงลงลง
แต่เมื่อกี้มันหลุดปึ๊กเลยนะ
มันหลุด
นี่นี่มันเข้าไอตอนี้
ไหนอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ไม่โกไม่งัด
ได้ยินว่าปล่อยปล่อยปล่อย อยู่อยู่มั้ง
เมื่อกี้เหมือนมัน
นู่นนู่นเอาชูชีพเอาชูชีพนี่ไหม
สะบัด
ลงไหม
นี่เหรอคะ
เดี๋ยว
มี
เช็คปาก
เมื่อกี้ไม่ว่ามันสะบัดปึ๊ก
มันเหมือนกับตอนเราถอยถอยทีแรกอะ ต้องดูว่าถอยแล้วมันมาไหม
อ้าว
หายแล้ว
หน้าดำหน้าดำ
โอ๊ย เชอรี่
หน้าดำไม่เปรี้ยวหน้าดำแล้ว
บ้าบ้านับไหมอ่ะ
น้ำดิ
โอ้โห
เรียบร้อย ป่าบ้าใครนอบ้า วันนี้กินสองทีแล้วของเปรี้ยวกินไปก่อนนะ เกือบโดนเปรี้ยวทาหน้าแล้วเมื่อกี้
โห
แต่ว่ารอบนี้คือ เป็นไงกินตัวไหนสีดำ
สีดำ
สีดำอ่า
พันเกมด้วย
นี่ปลาบ้าไซส์ประมาณสักสามกิโลนะ ฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อตกปลา เปรี้ยวฟิชชิ่งกับเหยื่อตกปลาโกเจ้าพระยา
โอ้โห
นี้ไม่ได้เกิดก็หมายนะต้น ทุกคนดูไซส์นี้ บ้านี่มันฉลาด
นั่นนะ
มาทุกคนถึงเวลาลงโทษ
<laughs>
ฟ้าดินจะลงโทษไอ้เปรี้ยวแล้ว
ลงโทษเลยเหรอ
ฟ้าดินจะลงโทษ
นะ
คือคุณ
กฎก็ต้องเป็นกฎคุณท้าใคร
ใช่
คุณท้าใครน้องเปรี้ยว
ก็ไม่คิดว่าป้าบ้าจะมากินนะทุกคน
<laughs> นะอ่ะเอาสักหน่อยหนึ่งนะ
นี่ทุกคนถึงเวลาลงโทษผู้แพ้
แพ้ไปแต้มเดียว
แพ้ไปแต้มเดียว
จริงของเปรี้ยวก็กิน
คือ คือใช่แต่ถ้าถามพี่อ่ะพี่คิดแล้วเปรี้ยวต้องโดนเพราะว่ามันกินแต่เปรี้ยวเล่นไม่ได้
ผ่าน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 
เพราะ ผ่าน
มือเปื้อนนะพี่
ผ่าน
ก็
มั่ว
<laughs> อ๋อกลัวเพื่อน
เอานิดนึงนิดนึงเดี๋ยวน้องจะแพ้เดี๋ยวน้องจะแพ้
เอา เอาสองสองฝั่งเลยสองฝั่งหน่อยจะได้เท่าๆกัน
อ่าสองฝั่งสองฝั่ง ต่อไปเดี๋ยวไปทาหน้าโต๊ะต่อนะ นะ
<laughs>
อาโต๊ะฟิตฟอกอะลำระเบิดอ่ะ นะรอบหน้าเดี๋ยวต้องเจอนาโต๊ะอ่ะ
เออ หน้าผากหน่อยหนึ่งลายพรางลายพราง
อ่าโอเคอีกหน่อยนึงอ่า
<laughs>
โอ้เวลแพ้ทุก
เออ
เออ
คนแพ้เพราะปลาบ้าเนี่ย
เอาบ้าตัวเดียวอ่ะ ครับไงทริปนี้เราก็ฝากเหยื่อตกปลาเปรี้ยวฟิชชิ่งนะครับแล้วก็ฝากเหยื่อตกปลาโกเจ้าพระยาไว้ด้วยนะครับ
ใช่
สำหรับทริปแม่ท้อ สำหรับผมเนี่ยอ่าหนึ่งคืนหนึ่งวัน เนาะกับกับเปรี้ยวมาแจมด้วยรู้สึกว่า
จ้ะ
ยินดีมากๆแล้วก็มีความสุขมากๆตกปลาได้ไซส์โตๆนะครับ
อ่ะฝาก
ก็แล้วก็ขอฝากผลงานในทริปนี้นะคะ แล้วก็ฝากช่องพี่โกแล้วก็เหยื่อพี่โกเจ้าพระยาไว้ด้วยนะคะ
โกเจ้าพระยาเพจ เฟซบุ๊ก อะไรครับพี่
อ่าเพจเหยื่อตกปลาโกเจ้าพระยานะครับ Facebook ก็อ่าโกล่าสายป่านะครับกับอ่า YouTube อ่าโกเจ้าพระยา
อ๋อ
<laughs> นะยังไม่
นี่
ยังไม่ถึงสองหมื่นสักที
อันอันนี้มาปลุก
ปลุกตำนานแม่ท้อเหรอ
มา นะไม่ใช่มาปลุกโกเจ้าพระยา
<laughs> ปลุกให้ตื่น
YouTube หลับไปนาน
หลับไปได้ใช่ใช่
จ้ะ โอเค
นะ
ผลงาน
อืม
เราได้
โอ้โหเยอะอยู่นะไปเดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
นี่ฝีมือเออลืมบอกไปเดี๋ยวก่อน ปลาเปรี้ยวหลุดไปตวงนะไซส์เนี่ย มัดเชือกไว้แล้วขาด ปลายี่สกเราอ่ะก็เลยที่ขึ้นมาจริงๆปลายี่สกเราต้องมีสามไอ้ที่กินหลุดกินขาดเราไม่นับ ขึ้นมาจริงๆแล้วมีสาม ก็ของเปรี้ยวขาดไปหนึ่งก็เหลือของผมหนึ่งของเปรี้ยวก็เหลือหนึ่งแต่ผมก็เป็นปลาหน้าดำตัวนี้แล้วก็สว่าง
กันนะอ๋อคิดคิดคิด กันรูปตาย
ยังไงก็ฝาก หมายนะต้นเฟรมฟิชชิ่งนะครับร้านเฟรมฟิชชิ่งจังหวัดตากด้วยนะครับ นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาตกปลาผมกับเปรี้ยววันนี้ประสบความสำเร็จได้ก็เพราะหมายพี่ต้นด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงเราสองคนแล้วก็เคนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนละวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ